สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเพิ่น ปลูกกล้วยริมถนนจ้ะพี่น้องจ้ะโอ้ นี่เป็นลูกแล้ว สวยงามมากเลย ดูสิหลากหลายต้นไม้มาก นี่เครือหนึ่ง ดูสิเนี่ยอยู่ริมถนนนี่พี่น้องเป็นตาลักแท้ลักซะเป็นหยัง สวยงาม นี่อีกหนึ่งเครือโอ้ยอันนี้เครือใหญ่สองเครือป๊าดกล้วยไหม พุ่นนะแถวไปน้ำถนนพุ่นนะ กำลังแตกถนนพูนหวีโอ้ยบักหลายเครือหนึ่ง พุ่นข้างหลังก็มีข้างในหน่นนะเต็มเลย โอ้ย คัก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 พี่น้อง อยู่ริมถนนนี่ โอ้ยงาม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  สะอ่อนซอนซาดพันนะพี่น้องจ้า